รีวิวขนมในงบหนึ่งร้อยบาท
สาม
สวัสดีค่ะพบกับครัวยายปันวันนี้เรามารีวิวอะไรคะ เรียกว่าอะไรอ่ะ
เอ่อ เหมือนขนมเวเฟอร์สอดไส้
มันจะเป็นเหมือนแป้งอะนะ
ใช่
แล้วก็ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไส้ข้างในอ่ะนะก็จะประมาณนี้นะคะนี้รสช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วก็สตรอเบอรี่นม
สตรอเบอรี่ นม
ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราบอกท้ายคลิปอีกทีนึง
โอเค ไป
เราจะไปเริ่มที่รสแรกเลย
เรามากินกันเลย
น้องส้ม
เริ่มที่รสที่หนึ่งกันเลย ก็จะเป็นรส นี้ละกันนะคะ อยากกิน <laughs> มา อย่าฉีกเลยนะ ทำการแกะเลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมข้างในมันเป็นอย่างนี้ มันหยิบลูกสวยๆมา
ก็น่ากินอยู่
ก็ได้นะแต่ว่า
เหมือนขนมของไทยอ่ะ
แต่ด้วยความที่มันเป็นขนมแบบนี้มันแตกง่าย
ใช่
ลองรับประทานกัน
กรอบไหม หรือไม่กรอบเลย
กึ่งกรอบกึ่งเหนียว
อืม
เอาชิ้นแย่ๆ อ่ะ ก็ ใช้ได้
อืม
มันก็มี ไม่รู้จะพูดไง มันทั้งเหนียวทั้งกรอบอะ แล้วก็
ออกเค็มๆเค็มๆหวาน
ใช่ เดี๋ยวเราจะบีข้างในให้ดูนะคะ ข้างในก็จะมีช็อกโกแลตนะแต่ช็อกโกแลตน้อยมากเลย ดิ ช็อกโกแลตน้อยมาก
ๆน้อยๆสมกับราคาเขาแหละ
อืม
แต่รสชาติก็อร่อยดีนะกินเพลินๆอ่ะเพลินๆก็หมดห่อ
ใช่อันนี้สามารถกินกับนมอะไรก็ได้นะกินกับนมอร่อย
อืมใส่ใส่กับนมก็อร่อย
ใช่ ปาดไปรสที่สองกันเลย รสต่อไป มาแล้วจ้า อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะ เห็นแค่ข้างหน้าก็น่าจะรู้แล้วมันเป็นสีชมพูเลย
อืมใช่
นี่นะหน้าตา
อืมก็น่ากินอยู่แต่ไส้น้อยหน่อย
ใช่ แต่มันก็กิน
อืมกลิ่นดีมากเลยอ่ะ
ได้นะ ถึงแม้ไส้มันน้อยมันก็มีออกทั้งรสชาติทั้งกลิ่นเลย
อืมเปิดมานี่หอมเลยอ่ะ
อืม ใช่ อยากให้ดมมากเลยเนี่ย นี่
อืม
อุ้ย อันนี้สวย มีแต่ลูกดีๆ
ใช่แพ็คมาดีอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะ กัดให้ดูเลยกัน เมื่อกี้ที่เรากัดไปอ่ะ มันไม่ได้รสชาติอะไรเลย เพราะเรากัดไม่โดนไส้ เรากัดแต่แป้ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไส้นะ ใช่ไหม มันน่าจะไส้ นี่เลย เป็นแบบนี้ก็ เป็นเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอะ แป้ง
แป้งพับ
อืมเอามาทำสอดไส้เป็นนี้อร่อยนะ อืมอันนี้อร่อย
อืม
รสรสก็คือเปรี้ยว หวาน แป้งออกเค็มนิดนึง
อืม
อร่อยเลย ไปรสสุดท้ายกันเลยค่ะ ดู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  รสต่อไปมาแล้ว
อันนี้จะเป็นรสรสนม
ให้นมฮอกไกโดหรือเปล่า นมเฉยๆมั้ง
นมแน่นมเฉย
นี่แกะออกเลย
ๆนมวัว
แต่ชอบนะรสนมอะไรพวกที่มันเป็นรสนมอ๋ออันนี้ตัดไม่ลึกนะ ก็หยิบพอดีเลย นี่ เดี๋ยวให้ได้ดูหน้าหน้าตาข้างในซองก็จะประมาณนี้นะคะ เป็น
ขนมของจีน
น่ารักน่ารัก ใช่ ยี่ห้อเนี้ยไว้ใจได้เลย
อร่อยอันนี้ที่เขาจะขายนมกระป๋องสีแดง
เขา ใช่เขามีนม นี่อันนี้เป็นหน้าตานะคะถ้าเราให้ถ่ายนะข้างในเป็นสีขาว อืม
ๆไส้หายเหลือแต่แป้ง
ทุกคน เป็นความมาก กัดออกมาเลยแต่แต่แป้ง
ไส้อยู่ในปาก
ตอนนี้ไส้อยู่ในปากว่าไม่ได้นะแต่มันพูดไปมันก็ไม่ ปากเรามันว่าสมมติ หนูกินไปรสชาติทำไมมันไม่เหมือนนมอะ
มันเป็นโยเกิร์ตเปล่า
แปลกๆมันก็เหมือนนมนะ แต่ว่า ตัวเนี้ย มันก็ แล้วแต่คนจะว่านะว่า มันเหมือนนมไหมกับมันไม่เหมือน แต่ว่าเมนูว่ากึ่งเหมือนกึ่งไม่เหมือน
อืม
คือเหมือนกับไม่เหมือนกินไปนั่นตอนแรกมัน
เหมือนวานิลา
มันอาจจะไม่เหมือนอืมใช่
แต่มีกลิ่นแปลก
ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็อร่อยนะคะไปสรุปกันเลยค่ะ
ๆปัง
ก็มาสรุปผลการกินหรือการชิมนั่นเองนะคะ ก็ เราให้คะแนนแต่ละอันแล้วก็ อันนี้ ให้เต็มสิบเลย นะคะส่วนอันนี้นะก็ให้ประมาณ เก้าจุดห้า นะคะเต็มสิบเพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆไปหน่อยไม่ชอบนะคะรสนี้ ต่อไปนะรสนี้
นี่ให้ห้า
เออใช่ให้ห้า <laughs> มันแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่เลยมันไม่ไม่ใช่นม มันจะพูดไงดี ก็ประมาณนั้นนะอันนี้ให้แค่ห้าคะแนนอันนี้ให้สิบอันนี้ให้ เก้าจุดห้า นะคะ ก็ ทั้งหมดนี้ก็ ประมาณสิบสองบาทนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะซองละซองละสิบสอง
ใช่
บาทนะคะ ก็ไปหา ไปหา กันได้นะ ไปหาตามมาค่ะ หาซื้อกันได้นะคะบ๊ายบาย เกลี้ยงเลย